สวัสดีครับ FC และอันการประดิษฐ์ทุกท่านนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ แม่แม่แถวสวนแตง นะครับ แม่แม่แถวสวนแตง ไลอันจะไปหาแม่แม่แถวสวนแตงนะครับ วันนี้ ก็ขอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเมื่อวานนี้โอ้ยแม่แม่แถวอยุธยา ลำหน้าเวที ยังไม่จุใจยังขอต่ออีกเพลงหนึ่ง <laughs> ขอเพลงเดิมอีกเพลงหนึ่งโอ้โหสนุกจริงๆดูที่ แม่เขาอายุขนาดนั้นแล้วนะเขายังไปเซิงหน้าเวทีได้เห็นไหม เดี๋ยววันนี้แม่แม่แถวสวนแตง นะครับแม่แม่แถวสวนแตง ก็อย่าลืมนะครับ ไปเซิงกันหน้าเวทีได้นะครับ แล้วก็ไปทักไปทายกันนะครับกับ น้องไลอันหรือว่าแม่แม่ FC กันเราก็รู้จักกันทางนั้นนะครับเพราะว่าแม่แม่ เขาก็ติดตามกันมานาน ที่ผมไปคอนเสิร์ตเดอะไลอันนี่ผมรู้อยู่อีกอย่างหนึ่งคือว่า แม่แม่ที่เขาติดตามกันมานานน่ะ เขาจะผูกพันกันนะเขาจะรู้จักกันดีเลยนะครับแม่แม่แถว สุพรรณก็รู้จักแม่แม่แถวกรุงเทพแถวอยุธยาแถวอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ก็สลับสับเปลี่ยนเขารู้จักกันเขารู้จักกันนี่ก็เป็นอะไรที่ว่า มีความประทับใจของแม่แม่เวลาไปเจอกันเนี่ยเขาทักเขาทายกันโอ้ผมเพิ่งรู้ เขาติดตามกันมานานน่ะ ใช่ไหมครับแล้วเขาก็รู้จักกันไปงานนู้นงานนี้เขาเจอกันเขาก็ทักทายกันนี่มันเป็นอะไรที่ว่ามีความสุขนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีการชวนกันด้วยว่าไปนอนบ้านฉันไหมอะไรไหมนี่ ที่เราฟังเราอะไรแล้วเราก็มีความประทับใจ ของแม่ๆทุกท่าน นะครับ เวลาไปเจอกันแล้วก็ทักทายกันชวนกันไปนอนบ้านนอนช่องนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับแม่ๆสวนแตง ลูกอุตส่าห์ไปหาถึงที่นะครับอย่าลืมนะครับออกมาเป็นกำลังใจ ให้กับลูกชายด้วยนะครับ ลูกชายแห่งชาติของเราเมื่อวานก็สนุกกันเต็มที่ไปแล้ววันนี้ก็ ที่สุพรรณ สาวสุพรรณสาวสวนแตงก็เยอะแยะนะครับที่ติดตาม น้องไลอันแล้วน้องไลอันก็ไปบ่อยด้วยครับนะครับสวนแตงนี่ก็รู้สึกว่า จะไปหลายเที่ยวแล้วนะครับสวนแตงนี่ นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ได้เชิญน้องเขาไป ร่วมงานแล้วก็ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ แถวสุพรรณ มีความสุขนะครับ แม่แม่แต่ละท่านละท่านนี่โอ้ย เตรียมต้อนรับกันเลยนะครับเวลารู้ว่าไลอันจะมานี่โว้ย มีความสุขนะครับแต่ป้ายเขาขึ้นมานานแล้วนะครับป้ายเขาขึ้นมานานแล้วว่าไลอันจะไป ได้รับเชิญไปที่สวนแตงนะครับ ก็แม่แม่เขาก็ตั้งตารอ นะครับก็ ที่ผมเจอนั่นเขาก็คุยว่าถามว่าไปเปล่าสวนแตงบอกไม่ได้ไปหรอกแต่เขาก็อยู่อู่ทอง นะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าไปแล้วก็ไปเจอกันบอกว่าไปนอนบ้านฉัน บอกผมก็อยู่สุพรรณผมก็อยู่อู่ทองเหมือนกัน ก็เลยถามถ่ายกันอะไรกันแล้วแม่แม่แถวประจวบอีกนะครับแถวประจวบอีก ที่ว่า ชวนผมไปเที่ยวประจวบ นะครับชวนผมไปเที่ยวประจวบอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เขาบอกว่าถ้าน้องไลอันมาเล่นประจวบบอก ลุงเหล็กมาเลยนะครับเดี๋ยวไปนอนที่บ้านนะครับ นี่มันเป็นอะไรที่ว่าผมประทับใจแล้วก็ติดตามน้องไลอันก็ไม่มีความผิดหวังนะครับแต่ละเรื่องละเรื่องมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับมีแต่ความสุขเมื่อวานก็จะปล่อยเพลงก็ไม่ได้ปล่อยก็บ้านเมืองมันก็ ยังว่าแหละ นะครับยุ่งวุ่นวายกันนะครับเมื่อวานก็เลยหยุดไปนะน้องไลอันเขาก็เลยบอก อะไรนะแม่ อะไรนะเขาบอกว่าถ้าจะให้น้องไลอันไปร้องเพลงหรืออะไรเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกทหาร หรือว่าแถวชายแดนอะไรเนี่ยนะครับก็ขอให้บอกเดี๋ยวน้องเขาจะไปช่วยนะครับไม่ว่าจะติดภารกิจอะไรก็แล้วแต่น้องเขาจะรีบไป หาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการที่ว่าน้องเขามีน้ำใจนะครับน้องเขามีน้ำใจ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันเรื่อยๆนะครับมาคุยกันเรื่อยๆเกี่ยวกับ ไอ งานแสดงของน้องเขานะครับงานแสดงของน้องเขาเวลาจะไปไหนมาไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะครับวันต่อวันเลยเดี๋ยวเราจะมาคุยวันต่อวันเลยวันไหนน้องไปเล่นที่ไหนนะครับ ตอนนี้มันก็ดีแล้วนะครับดีแล้วโทรศัพท์ก็พอจะได้แต่เราเอา ปู้มาแล้วเราเอาลงไม่ได้มันติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับเพลงบางเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับอันนี้เราก็ค่อยๆซอยย่อยเข้ามานะครับเพื่อจะไม่ให้มันติดลิขสิทธิ์ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับย้ำกันอีกหน่อยหนึ่งว่า พ่อพ่อแม่แม่แถวสวนแตงนะครับแถวสวนแตงหรือบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไปติดตามน้องได้นะครับไปติดตามน้องได้ นะครับวันนี้ ที่ศาลเจ้าพ่อสวนที่สวนแตงนะครับ ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองที่สวนแตงนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับมาทักมาทายแม่ๆนะครับห่างหายไปหลายวัน ก็อย่าลืมนะครับสวัสดีครับ